ผักบุ้งแก้วในกล่องโฟมนะครับผมอุ้ยอย่างงามเลยครับผมกำลังพอดีกินเลยครับอายุสิบแปดวันนะครับผม
ตั้งแต่วันลงกองแม่นบ่
อ่อนๆเลยเนาะ แม่ตั้งแต่ตั้งแต่มือล่องกองครับสิบแปดมือครับผมพอเหมือนผักบุ้งจีนนะครับเด้ออัตราการงอกเขาอยู่ที่สามถึงห้าวันนั่นแหละ
อ่า เหมือนกันนะ
แมนพ่อเขางอกแล้วเขาก็มาลงกอง เออลงกองแบบนี้เลยนะครับย้อนย้อนไว้เก็บกินเก็บขายก็ได้เด้อครับผมแต่ปลูกได้หลายเนาะมึงต้นเขาอุ้ยมันนะ ยกต้นมึงอุ้ยยังบ่ได้เด้อครับเด้อนี่ว่าดูบวบวบแห้งมึงมึง
เนี่ย
เออเดี๋ยวผมขอตัดเลย ตัดให้พี่น้องมึง
อืม
อู้เห็นไหม
มึง
ไอ้ตัดให้มึงนี่ นี่ เห็นไหมครับ
ต้นใหญ่แห้งเนาะ
เออ
ใบก็ใหญ่พร้อมอ่ะ
ถ้าปลูกไปกินครับเอากล่องเดียวกับพ่อได้ครับเด้อเนี่ย
แม่น
ผมลองแล้วกล่องน้อยๆนะครับกับปลูกได้เหมือนกันนะครับกล่องกุ้งกับปลูกได้นะครับแต่ว่าเขาก็ จะดูว่าพอต้นเขาใหญ่แล้วก็จะกินน้ำหลายแน่นะครับผมผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกล่องกล่องยี่สิบห้าโลนะครับ เออกล่องยี่สิบห้าโล
ตั้งแต่ปลูกนี่บ่ทันได้มาเติมน้ำเลยแม่นบ่
บัวเดี๋ยวลองมึงมามือมามือพร้อมกัน
อ่า
เออ
โอ้
สิบแปดมือ
สิบแปดมื้อน้ำยังเหลือบักหลาย
อุ้ยหลากเหรอ
เบิ่งเด้อพี่น้องรดแค่นิดเดียว
อุ้ยเต่า
เบิ่ง
งามวะ
เห็นบ่ค่ะอุ้ยหากมันขาวแห้งอันนี้เลย
อุ้ยงามแห้งอ่ะ
เบิ่งเบิ่ง อุ้ย อ่อนซ้อนแห้งน่ะ
เนาะ
เบิ่งเด้อล่ะพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยนะครับเด้อ
ขาวจูนพูนทางใต้ก็เป็นตาแจวเด้
เออ มันปลูกง่ายเด้อครับเด้อเวลาหลากเขาหลายเสียนบ่ถ้าเขาอยากจะทำสาวเขานะครับเจสาวเขาเขาก็ตัดรากออกนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัดใบไปกิน
จ้ะ
เออตัดใบออกไปเลยนะครับตัดใบไปกินนะครับนี่ นะครับ เห็นบ่ นี่ ผมตัดออกให้มึงมันได้หลายสำใด
อืม
นะครับอันนี้คือแค่กระถางเดียวนะครับนี่
เห็นไหม อืม
นี่
ดู
ดู
ในตลาดเฮาขายจักบาทวะเนี่ย
เห็นบ่
ได้หลายแห้ง
เออครับ นี่กระถางหน่อยๆครับกระถางสี่นิ้ว นะ
เอาเอาแบบว่าตอนตอนเป็นสาวจังซี่เฮาต้องตัดบ่หรือว่าถ้าเฮาตัดไปปุ๊บเฮาก็ต้องตัดหากไปเลยบ่
ตัดหลากน้ำ
บ่
อ่าตัดหลากน้ำหรือว่าจะเอาไว้อีกรอบนึงก็ได้
อ๋อ อ่ะ
แต่ว่าจะเรื่องว่าเขาตัดออกแล้วเขาจะไปเลี้ยงอย่างจริงๆนะ
อ๋อ
แต่เขาแตกขึ้นมาใหม่จะดีกว่าก็คือตัดหลากออกนั่นแหละ
อ่า ตัดดีกว่าว่าซั่นเถาะ
อ่า
จ้ะ
เขาตัดใบเขาเขาก็ตามสาวเขาครับ
อ่าอุ้ยแต่ว่า
อ่า
มันขาวแห้งไงกว่า
อืม ขาวแห้ง อืมทำ
แต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาใหม่
เออแล้วเขาก็จะแตกรากออกมาใหม่
ไอ้ความเสียดายของคน
อืม
นี่
ตัดออกครับ
เออ
เขาก็ไม่ต้องพอไหมไม่
ขาวจนเออ
แบบนี้เลย
อ่า
เอาเกษมสังเกตสีน้ำปุ๋ยยังเข้มอยู่
อุ้ยยังเข้มอยู่
ยังเข้มอยู่แสดงว่าเฮาก็เติมแค่น้ำเปล่าก็พอเติมเติมน้ำเปล่ามาหอดมาถึงกระถางนี่ก็พอ
แม่น แม่นจ้ะ
ครับเออแค่นั้นเองง่ายๆก็ปิดไปคือเก่าจังซี่รอให้เขาแตกก้อขึ้นมาใหม่
อ่า จ้ะ
อ่าแตกก้อขึ้นมาใหม่คือแบบนี้เลยเห็นบ่นี่
อ่า
เปิดนะมึง
เบิ่งนะอู
อุ้
้
ย
เบิ่งเด้อพี่น้อง
เห็นบ่
เห็นบ่ บ่ได้มีแต่ต้นเดียวได้งามทุกต้นน่ะเบิ่งหากเพิ่นขาวจูนพูนอยู่ นี่
อุ้ยจะแม่นเนาะ
สวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ กระถางกันแนะนำให้เป็นกระถางสี่นิ้วขึ้นไปนะครับเวลาจะปลูกสี่นิ้วขึ้นไปหกนิ้วนะครับกำลังพอดีนี่มีมีต้นหกนิ้ว นี่มีต้นกระถางหกนิ้วเปิดมันก่อน ผมก็ทดลองคือกันนะอุ้
อุ
ย้
ย
สวยเหมือนกันดูต้นอวบมากดูดู
โอ้ย
โอ้
ต้นใหญ่แห้งเบิ่งติล่ะโอ้ย
โอ้สนิทก็จะกินพอทำได้เนาะ
จ้ะ
เห็นป่ะหญ้าเขามีเนาะ
แม่น
ปลูกแบบนี้นะครับเด้อปลูกในกล่องโฟมนะครับน้ำก็บ่ต้องรดนะครับบ่ต้องขุดดินนะครับบ่ต้องถอนหญ้าบ่ต้องฉีดยานะครับผม
แม่น จ้ะ
แบบนี้ก็ปลูกกินปลูกขายได้เลยนะครับผม งามแห้งงามแห้งครับ สำหรับใครที่อยากทำตามนะครับปลูกผักบุ้งแก้วในกล่องโฟมนะครับเฮาก็ลงคลิปวิธีปลูกไปให้แล้วนะครับผมก็สามารถทำตามได้นะครับผมสวัสดีครับ